สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า อ่านใจผู้ชายปากแข็ง หก พฤติกรรม ของผู้ชายที่แปลได้ว่าเขารักนะคะ สำหรับผู้หญิงบางคนคำที่เฝ้ารอ และอยากได้ยินที่สุดอาจจะเป็นคำสั้นๆง่ายๆ แค่คำว่ารัก แต่ผู้ชายกลับไม่ยอมพูด เหตุผลของผู้ชายไม่มีอะไรซับซ้อน เขาอาจจะแค่ปากแข็งหรือขี้อายคนหนึ่ง เขาแค่คิดว่าการกระทำมันบอกทุกอย่างแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจ อย่ารู้ว่า อยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกันแน่ รักหรือไม่รัก จะพาไปอ่านใจผู้ชายกันดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง ติดตามความเคลื่อนไหวบนโซเชียล ข้อนี้สำหรับคู่ที่ยังไม่ได้คบกัน ถ้าไม่มั่นใจว่าเขากำลังจีบคุณอยู่หรือเปล่า พฤติกรรมข้อนี้ของเขาบอกได้ ถ้าไม่ว่าคุณจะโพสต์จะอัพอะไรลงไป เขาต้องตามมากดไลค์รัวๆ บ้างก็ ย้อนกลับไปไลค์รูปเก่าๆ ขุดโพสต์ในอดีตกาลของคุณแทบทุกรูป ไม่ใช่การคุกคาม แต่เป็นการเรียกร้องความสนใจให้คุณทักไปก่อน ของเขาละ สอง บอกรักโดยไม่มีคำว่ารัก มีหลายประโยคที่บอกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณได้ โดยไม่ต้องมีคำว่ารัก ก็รู้ว่ารัก เช่นอยู่กับคุณแล้วมีความสุขจัง คิดถึงอีกแล้ว หรือไปส่องคันฉ่องดูเถิด ที่พี่หมื่นพูดกับการะเกดที่ได้ยินแล้วฟินสุดๆ สาม ใช้เพลง สื่อรัก อยากแกล้ง อย่างแกล้งเมินเวลาที่เขาส่งเพลงหมาย ความหมายดีๆมาให้ หรือร้องเพลงให้คุณฟัง เขาอาจไม่ได้แค่อยากรู้ ว่าเพราะหรือเปล่าหรอกค่ะ แต่อยากให้รู้ว่ารู้สึกแบบนี้ในเพลง รักนะ แต่ไม่กล้าบอก สี่ ไปเป็นเพื่อนหน่อย เพื่อนก็มีต้องเยอะ ทำไมต้องเจาะจงเลือกให้คุณไปไหนมาไหนด้วยกันสองต่อสองตลอด แถมยังเป็นสถานที่ที่คู่รักเขาชอบไปกัน ดูหนังฟังเพลงกินข้าว นี่ถ้าไม่บอกว่าไปเป็นเพื่อน คงนึกว่าชวนไปเป็นแฟนแล้วล่ะ ห้า ใส่ใจทุกรายละเอียด ถ้าไม่รักคงไม่ค่อยมาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคุณหรอกค่ะ ถ้าเขาคือคนที่ทักเวลาคุณตัดผมมาใหม่ ผอมลงนิดเดียว หรือชอบมีของที่คุณชอบมาฝาก แปลว่าคุณคือคนสำคัญแล้วล่ะ หก แสดงความเป็นเจ้าของ หึง ห่วงหึงหวง ถ้าไม่รักไม่ทำ ถ้าเขาออกอาการหัวร้อนโดยไร้สาระแสดงความเป็นเจ้าของทุกที่เวลามีผู้ชายมาใกล้ หรือแค่ผู้ชายมองคุณ แบบนี้ฟังฟันธงได้เลยว่าเป็นหนุ่มที่รักคุณแต่ขี้อาย ฉะนั้นแล้วชะนีน้อยที่ไม่แน่ใจว่ากำลังถูกตามจีบอยู่หรือเปล่า ก็น่าจะพอรู้ตัวได้แล้ว ส่วนคนมีคู่อย่าไปคาดคั้นให้เขาพูดคำว่ารักเลยค่ะ แค่เขายังรักและแสดงให้เรารู้ว่ารักก็เพียงพอแล้ว ดีกว่าคนที่พูดว่ารักทั้งๆที่ไม่ได้รู้สึกรักเสียอีกนะคะ ยังไงแล้วจินก็นำคลิปสั้นๆมาฝากนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตกันดูนะคะว่าส่วนมากผู้ชายเนี่ยนะคะ บางคนก็จะปากแข็งนะคะ ก็จะไม่ค่อยพูดตรงๆออกมาด้วยความที่เป็นผู้ชายนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองเช็คกันดู คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อน แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ